สวัสดีนะคะทุกๆคน เดี๋ยววันนี้จะมาให้นิเคอินะคะนิเคอิเช้า ไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะเช้าบ่าย นิเคอิเช้านี้นะคะ เลขที่น่าจะมาค่ะ10บน ต้องมีนะคะ78นะคะ78360นะคะ10บนนะคะตัวนี้ เลขที่น่าจะมาเดี๋ยวเจาะให้เด่นๆก็คือ73นะคะ78 73 83แล้วก็76 70ค่ะ80 86นะคะ80 86 60ค่ะ แล้วก็30ตัวนี้เลขที่น่าจะมานะคะเช้าบ่ายนะคะ ไม่มาเช้าก็มาบ่ายตัวนี้เป็นเลขแนวทางนะคะตัวเลขวันที่5นะคะวันนี้ เดือนกุมภาพันธ์67ตัวนี้นะ เรามาลุ้นด้วยกันนะคะตัวนี้จะทำเพื่อเป็นตัวเลขเท่านั้นนะคะ นะผิดถูกประการใดขออภัยนะคะตัวนี้เป็นเลขนิเคอินะคะไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะตัวนี้ นี่10บนให้แล้ว3ตัวน่าจะมาตัวนี้นะคะ386 380 370ค่ะ เด่นๆของเขานะคะ3ตัว นะให้ไปเพื่อเป็นแนวทางมาลุ้นด้วยกันนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย